รถกระบะถือเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรง ความทนทานและความสามารถรอบด้านที่ผู้ใช้งานหลายคนเลือกไว้ใจ และในปี 2026 Chevrolet ได้สร้างความตื่นเต้นครั้งใหม่ด้วยการนำชื่อรุ่นในตำนานกลับมาสู่สายตาโลกอีกครั้ง นั่นคือ Chevrolet 3100 Pickup รุ่นปี 2026 ที่ผสมผสานระหว่างเสน่ห์ความคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัยในแบบที่ไม่เหมือนใคร การกลับมาของรถรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่การผลิตซ้ำ แต่เป็นการตีความใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งความต้องการด้านการใช้งานจริง และความต้องการด้านสไตล์ที่คนรุ่นใหม่ใฝ่หา การออกแบบภายนอกของ 2026 Chevrolet 3100 Pickup นั้นสะท้อนถึงรากเหง้าของรุ่นดั้งเดิมที่เปิดตัวครั้งแรกในช่วงยุคกลางศตวรรษที่ 20 โดยยังคงโครงร่างที่มีความเป็นเอกลักษณ์ แต่ปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและแอโรไดนามิกที่ดีกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้โบไททองขนาดเด่นชัด ไฟหน้าเลดทรงกลมได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นคลาสสิกแต่ปรับใช้เทคโนโลยีแมทริกเลดที่ส่องสว่างชัดเจนทุกสภาพถนนส่วนไฟท้ายแนวตั้งดีไซน์เรโทรเสริมด้วยเส้นไฟเลดที่สร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวขนาดกระบะท้ายถูกออกแบบให้กว้างขึ้น รองรับการบรรทุกมากกว่า 1.5 ตัน และยังมีระบบเปิดฝากระบะด้วยไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ในด้านขุมพลัง Chevrolet 3100 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งสายดั้งเดิมและสายอนาคต รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.6 ลิตร ให้กำลังประมาณ 325 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ปรับแต่งให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการลากจูงหนัก สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูงยิ่งขึ้นมีตัวเลือกเครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.3 ลิตรที่ให้พลังมากกว่า 420 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลเกิน 500 นิวตันเมตร ขณะที่อีกทางเลือกหนึ่งคือเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่ติดตั้งมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้กำลังรวมกว่า 500 แรงม้า และวิ่งได้ไกลถึง 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระบบชาร์จเร็วสามารถเติมไฟจาก 10-80% ได้ภายในเวลาเพียง 35 นาที ซึ่งถือเป็นจุดขายสำคัญสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการรถกระบะพลังงานสะอาด ภายในห้องโดยสารของ 2026 Chevrolet 3100 Pickup ได้รับการออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่ผสมผสานความหรูหราและความทนทาน เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน คอนโซลกลางดีไซน์โมเดิร์นติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 14 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12 นิ้วที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้พร้อมระบบควบคุมต่างๆ แบบครบครันระบบเสียงคุณภาพสูงจากโบสที่ติดตั้งลำโพงรอบคัน 12 จุดทำให้การขับขี่ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงและความสะดวกสบาย นอกจากเรื่องดีไซน์และสมรรถนะแล้ว ความปลอดภัยก็ถือเป็นหัวใจหลักที่ Chevrolet ให้ความสำคัญในรุ่น 3100 Pickup ใหม่นี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องรอบคันความละเอียดสูงที่ช่วยให้การถอยจอดหรือขับในพื้นที่แคบทำได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบคนขับด้วยเซ็นเซอร์ที่ช่วยประเมินความเหนื่อยล้าและเตือนให้หยุดพักหากจำเป็น ด้านการใช้งานจริง Chevrolet 3100 Pickup ได้ออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งการบรรทุกและการเดินทาง ตัวถังแข็งแรงขึ้นด้วยวัสดุเหล็กกล้าคุณภาพสูงและอลูมิเนียมผสมที่ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมแต่ยังคงทนทาน รองรับการลากจูงสูงสุดมากกว่า 4 ตัน จึงเหมาะกับทั้งการใช้งานในงานก่อสร้าง งานเกษตรกรรม หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวพร้อมลากพ่วงไปด้วยก็ทำได้อย่างสบาย เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด รถกระบะรุ่นนี้มีจุดเด่นที่แตกต่างชัดเจน ทั้งการคงไว้ซึ่งดีไซน์เรโทรที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย โดยเฉพาะเวอร์ชันไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการทำงานหนัก Chevrolet 3100 Pickup รุ่นปี 2026 ก็สามารถตอบสนองได้ครบทุกด้าน นอกจากนี้ Chevrolet ยังใส่ใจในเรื่องความคุ้มค่าโดยตั้งราคาจำหน่ายให้สามารถเข้าถึงได้ในหลายกลุ่มลูกค้า รุ่นเริ่มต้นมีราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมสมรรถนะสูงและอุปกรณ์หรูหราครบครัน ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มากกว่าแค่การใช้งาน แต่ยังสะท้อนถึงรสนิยมและความภูมิใจในการครอบครองรถที่มีเอกลักษณ์ ทั้งหมดนี้ทำให้ 2026 Chevrolet 3100 Pickup กลายเป็นรถที่ถูกจับตามองมากที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ เพราะไม่เพียงแต่ตอบโจทย์ผู้ที่รักในความคลาสสิก แต่ยังเติมเต็มความต้องการด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัยที่ครบครันหากคุณกำลังมองหารถกระบะที่รวมเอาความแข็งแรง ความสวยงามและนวัตกรรมใหม่เข้าไว้ด้วยกัน นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเด็ดขาด และถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวรถยนต์ที่ละเอียด ครบถ้วนและได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามช่อง Daily Drive Garage 3 Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาเสนอให้คุณก่อนใคร